วันพั้นแมนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดตัวเต็มสุดยอดนักดาบอันดับหนึ่งของวันพันแมนกำลังจะปรากฏแข็งแกร่งขนาดไหนเพื่อนๆมารับชมรับฟังกันเลยสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ TAR Sport เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ หน้าปกในตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจะเป็นรูปของหน้ากากหวานที่ยืนหล่อเท่ตั้งงานอยู่หน้าจอของทุกคนวันพันแมนมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มูราตะการประเมินค่าณเทือกเขาใจกลางป่าลึกเมืองจีกลุ่มลูกศิษย์ของอตอมิคซามูไรกำลังพูดคุยกันอยู่อีไออันพูดออกมาว่ามีแค่นี้เองเหรอข้อมูลที่ถูกเปิดเผยมาของหน้ากากหวานกระเทยซามูไรพูดออกมาว่าข้อมูลหน้ากากหวานก่อนที่จะเปิดตัวก็หาไม่ได้ส่วนทางด้านซามูไรบูชิได้พูดเสริมออกมาว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปบ่อยๆจนสงสัยว่าเขาจะศัลยกรรมหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีบันทึกในสถาบันไหนนะว่าเขาเคยศัลยกรรมกับแพทย์คนไหนมันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างส่วนทางด้าน อี ไอ อันได้ฟังดังนั้นก็แสดงความคิดของตัวเองฉันเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมประวัติของเขาถึงไม่มีเขาคงเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆจนไม่มีประวัติละมั้งคงทำแบบนี้มาโดยตลอดเมื่อซามูไรบูชิได้ฟังก็นิ่งไปสักพักหนึ่งครุ่นคิดและพูดออกมามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากเขาเป็น spy ของนีโอฮีโร่อืมน่าคิดอะนะว่าแต่เรื่องนั้นจริงหรือเปล่าอีไอในตอนที่พวกเราโดนเล่นงานจนน็อกไปในระหว่างการต่อสู้ดูเหมือนว่าสติของเขาก็จะหลุดเหมือนกันนะมันแปลกขัดใจฉันยังไงไม่รู้อะนะในสถานการณ์แบบนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเล็งเป้าหมายไปที่มนุษย์ประหลาดก็จริงแต่ในความรู้สึกของฉันไม่เพียงแค่เขาจะจัดการมนุษย์ประหลาดแม้แต่ตัวประกันเองเขาก็จะสังหารความรู้สึกนั้นมันไม่ต่างจากฆาตกรที่กระหายเลือดส่วนทางด้าน อี ไอ อันก็ได้ตอบซามูไรบูชิว่าอืมในตอนนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนกันมันช่างดูเหมือนมนุษย์ประหลาดที่ไร้จิตวิญญาณความเป็นมนุษย์เหมือนกับคนที่กำลังพยายามควบคุมตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้เปิดเผยอะไรบางอย่างออกมาอืมฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเมื่อสิ้นสุดคำพูดทุกคนก็เริ่มเงียบและครุ่นคิดหลังจากนั้นซามูไรบูชิได้พูดออกมาว่ามันดูเหมือนปีศาจที่กำลังเสแสร้งแกล้งทำว่ามีหัวใจแต่เขาจะปักปำว่าเขาเป็นแบบนั้นก็คงจะด่วนสรุปตัดสินใจไปหน่อยส่วนทางด้านเยอันก็ได้ตอบกลับคืนไปเรื่องนี้ฉันว่าเอาไว้ทีหลังจะดีกว่าพวกเราจะสืบหลังจากนี้ต่อไปแต่ว่าฉันรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจจริงแบบพิเศษเลยนะอาจจะเป็นเพราะปกติแล้วคนที่ไม่มีหัวใจแบบนี้อาจจะรู้คุณค่าของมันมากกว่าและหลังจากนั้นทั้งสามคนก็นิ่งไปสักพักหนึ่งกระเทยซามูไรก็มีความคิดเห็นออกมาว่าถ้าเป็นแบบนี้คงปล่อยให้เขาคลาดสายตาจากพวกเราไม่ได้แล้วล่ะถ้าเกิดเขาเปลี่ยนหน้าตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถ้าหากมันไม่ใช่จากความสามารถของเขาแต่มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ประหลาดแล้วก็ เอาจริงๆเลยนะสำหรับฉันน่ะเหมือนว่าใบหน้าของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ด้วยนะฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ถ้าวันนั้นมันมาถึงจริงๆเราคงไม่ปล่อยให้เขาแปลกเปื้อนไปมากกว่านี้อีก ตอนนี้อาจารย์กำลังยุ่งอยู่กับสภานักดาบพวกเราก็มาตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมก่อนที่จะไปพบอาจารย์ดีกว่าภาพได้ตัดมาที่หน้าป้ายของสภานักดาบตอนนี้มีนักดาบสี่คนกำลังยืนอยู่ตรงนั้นพวกเขากำลังพนมมือสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับนักดาบผู้เสียสละซึ่งทั้งสี่คนจะประกอบไปด้วยนิจิรินอะตอมิกซามูไรยูตะลูกสาวของอามาฮาเระยูตะได้คิดในใจในระหว่างนั้นหลับให้สบายนะคะคุณพ่อฉันน่ะจะกำจัดไอ้พวกมันเหล่าสมาคมมนุษย์ประหลาดให้สิ้นซากไปซะและพวกมันจะต้องชดใช้ที่ทำให้ฉันต้องมาแบกโลงศพของคุณพ่อและคนสุดท้ายนั่นคือชิโดลูกชายของซันไบและไม่นานหลังจากนั้นนิจิรินก็ได้มีคำพูดกับทั้งสองคนฉันขอโทษด้วยนะชิโด ยูตะถ้าพวกเราแข็งแกร่งกว่านี้ก็คง เมื่อชิโดได้ยินคำพูดของนิจิรินก็ได้ตอบกลับคืนไปว่าไม่หรอกครับพ่อของผมมีชีวิตเพื่อดาบและการได้ต่อสู้และตายในสนามรบแบบนั้นมันคือสิ่งที่คู่ควรแล้วครับพ่อเป็นเหมือนผู้พิทักษ์สามารถพิทักษ์ท่านนิจิรินที่เป็นหัวหน้าได้รอดชีวิตกลับคืนมาท่านคงเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งเลยครับพอนิจิรินได้ยินคำพูดของชิโดก็ดูเหมือนว่าจะสบายใจขึ้นในระหว่างนั้นอะตอมิกซามูไรก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนิจิรินท่านนิจิรินร่างกายของท่านเป็นอย่างไรบ้างส่วนทางด้านนิจิรินก็ได้ตอบกับอะตอมิกซามูไรไป <laughs> ก็อย่างที่เห็นนี่ละฉันทำอะไรอะไรได้เยอะขึ้นก็เหมือนกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นละการควบคุมพลังคิของตัวเองไหลผ่านหมุนเวียนไปทั่วร่างกายและอาวุธของเราดาบกับอวัยวะเทียมนี้ก็ไม่ต่างกันและไม่นานหลังจากนั้นนิจิรินก็เอาแอปเปิลขึ้นมาโยนขึ้นบนฟากฟ้าและหลังจากนั้นก็ตั้งกระบวนท่าและตวัดดาบฉับฉับฉับและนิจิรินก็เก็บดาบเอาไว้แอปเปิลที่ลอยค้างอยู่บนท้องฟ้านิจิรินเก็บดาบฉับและหลังจากนั้นตูมภูเขาที่อยู่ด้านหลังแอปเปิลพังพินาศสันตโลจากการตวัดดาบเพียงครั้งเดียวของนิจิรินแหลกเป็นเสี่ยงๆเลยครับเมื่อแอปเปิลหล่นลงพื้นยูตะและชิโดก็หยิบแอปเปิลนั้นมาดูและก็สงสัยว่าแอปเปิลยังไม่โดนตัดเลยก็เลยพูดถามนิจิรินไปว่านี่คุณเลี่ยงการตัดแอปเปิลเพื่อไปโจมตีภูเขาทางด้านหลังใช่ไหมครับเมื่อนิจิรินได้ยินดังนั้นก็ตอบไปว่า แอปเปิลน่ะมันโดนตัดไปแล้วต่างหากล่ะเมื่อชิโดและยูตะได้ยินดังนั้นก็ถึงกับอึ้งและก็งงไปเลยเพราะว่าไม่เห็นร่องรอยการตัดแอปเปิลเลยแม้แต่นิดเดียวและหลังจากนั้นอะตอมิกซามูไรก็เดินเข้ามาและหยิบแอปเปิลไปจากมือของชิโดพร้อมกับพูดออกมาว่าพวกนายคงยังไม่เคยเห็นมาก่อนสินะนี่คือกระบวนท่าพิเศษของท่านนิจิรินการตวัดดาบด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาลอลังการงานสร้างเร็วจนทำให้บาดแผลยังไม่ทันได้เปิดด้วยซ้ำไป แม้แต่ตัวของแอปเปิลเองยังไม่ทันรู้ตัวเลยว่ามันถูกตัดไปแล้วเมื่ออตอมิกซามูไรพูดจบชิโดและยูตะก็ถึงกับอึ้งไปมากกว่าเดิมชิโดคิดในใจนี่มันเป็นปริศนาธรรมของนักปราชญ์หรือเปล่านะฉันไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ น่าสนใจเลยล่ะส่วนทางด้านยูตะก็รู้สึกตื่นเต้นและก็คิดในใจฮะสุดยอดมากเลยนี่คือสุดยอดวิถีแห่งนักดาบสีนะฉันน่ะจะต้องไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ ฉันจะต้องทำมันให้ได้เลยส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรก็หันกลับคืนไปที่นิจิรินพร้อมกับพูดชมไปว่าแบบนี้ก็หายห่วงแล้วล่ะฝีมือไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยส่วนทางด้านนิจิรินก็เหมือนกับจะมีคำพูดอะไรบางอย่างถามอะตอมิกซามูไรนิจิรินพูดออกมาว่าว่าแต่ เหมือนฉันเคยได้ยินว่าแบงค์เกษียณจากการเป็นฮีโร่แล้วใช่ไหมแล้วนายจะทำอย่างไรต่อไปล่ะคามิคาเซ่คนที่ทำให้นายกลายมาเป็นฮีโร่ก็คือแบงค์ไม่ใช่เหรอเมื่ออะตอมิกซามูไรได้ยินคำถามนี้ก็นิ่งไปสักพักหนึ่งครุ่นคิดและหลังจากนั้นก็ตอบนิจิรินไปว่านั่นมันเมื่อก่อนแต่ว่าความรู้สึกในตอนนี้ฉันได้รับประสบการณ์อย่างอื่นจากคนอื่นด้วยแล้วก็ในบรรดาฮีโร่ระดับสูงทั้งหมดมีชายผู้หนึ่งมีพลังแข็งแกร่งเกินจะอย่างถึงได้มันแข็งแกร่งเกินไปกว่าที่ฉันจะเข้าใจซะอีกส่วนคำตอบของฉันว่าจะไปต่อหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ชายคนนั้นเมื่ออะตอมิกซามูไรพูดจบเขาก็เดินจากไป ส่วนทางด้านนิจิรินก็พูดพึมพำในระหว่างที่อะตอมิกกำลังจะลับตา นายเปลี่ยนไปแล้วจริงๆคามิคาเซดูเหมือนว่านายจะมีความอดทนมากกว่าเมื่อก่อนถ้าจะให้ฉันพูดแล้วก็ นายมีทัศนคติที่กว้างขวางมากขึ้นนั่นแหละที่ตรงนั้นตรงที่นายอยู่มันคือศูนย์รวมของคนที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงคนที่สามารถโชว์ความสามารถของตัวเองออกมาได้ <laughs> การเป็นฮีโร่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะภาพได้ตัดมาที่สมาคมฮีโร่อีกครั้งหนึ่งไซตามะและเจนอสกำลังเดินกลับบ้านของไซตามะอาพาร์ตเมนต์แห่งใหม่บ้านของไซตามะนั่นเองครับหลังจากที่ไซตามะเดินเข้ามาเนี่ยก็มีฟอร์เต้ที่อยู่ตรงนั้นฟอร์เต้ได้สร้างบ้านให้กับโปจิและอาสุจิดำได้อยู่อาศัยฟอร์เต้พูดกับทั้งสองตัวว่าเฮ้ยบ้านของพวกนายเสร็จแล้วนะดูดีมากเลยใช่ไหม อาสุจิดำเมื่อเห็นบ้านของตัวเองก็ถึงกับอึ้งเลยเพราะมันเป็นบ้านของน้องหมาไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยของอาสุจิดำอาสุจิดำคิดในใจคงไม่มีทางเลือกไปมากกว่านี้แล้วอะคงต้องอยู่บ้านน้องหมาไปก่อนอดทนไปก่อนแล้วกันนะเราไม่เพียงแค่นั้นฟอร์เต้ยังนำอาหารมาให้กับน้องหมาด้วยเมื่ออาสุจิดำเห็นอาหารมาก็ได้คิดในใจอาหารหมามาแล้วในตอนนี้ฉันจะต้องตั้งใจกินเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ของฉันไปเรื่อยๆงำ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 และในช่วงเวลานั้นเองไซตามะก็เดินทางกลับมาถึงพอดีพร้อมกับเจนอสลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเขานั่นเองเมื่อโฟเต้เหลือไปเห็นว่าไซตามะกลับคืนมาแล้วก็พูดทักทายโย่สวัสดีไซตามะเหรอนั่นน่ะแล้วก็ อสูรไซบอร์กและในช่วงเวลาเพียงพริบตาเดียวอสุจิดำหลบไปที่ด้านหลังของบ้านหมาพร้อมกับคิดในใจเฮ้ยไออสูรไซบอร์กนี่มันจะจำหน้าเราได้หรือเปล่าวะเนี่ยส่วนทางด้านไซตามะก็พูดทักทายฟอร์เต้ด้วยเอ้านี่นายสร้างบ้านให้กับโปจิด้วยเหรอขอบใจมากนะเมื่อไซตามะพูดจบครับคนที่อยู่ด้านหลังไซตามะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจอะไรบางอย่างนะตรงนี้ก็ไม่สืบทราบได้ครับเจนอสเนี่ยถึงกับคิดในใจเลยว่าโปจิส่วนทางด้านฟอร์เต้ก็พูดถามเจนอสด้วยความสงสัยอสูรไซบอร์กฮีโร่ระดับคลาส S มาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ยฉันคือฟอร์เต้ฮีโร่คลาส A ลำดับที่ สามสิบเอ็ด ยินดีที่ได้รู้จักส่วนทางด้านไซตามะก็ยังแนะนำฟอร์เต้ต่อไปอีกเจ้าหมอนี่อยู่ข้างๆห้องฉันน่ะเมื่อเจนอสได้ยินดังนั้นก็พูดกลับคืนมาเพื่อนบ้านเหรอครับถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ขอพูดตามตรงไม่อ้อมค้อมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มันจะกระทันหันไปหน่อยขอให้คุณนั้นยกห้องของคุณให้กับผมด้วยแล้วคุณก็รีบขนข้าวของของคุณออกไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะย้ายของผมเข้ามาทีหลัง จบนะณเมืองเอ็มซิตี้อพาร์ตเมนต์ของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกติ้งตองติ้งตองติ้งตองดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่นะครับผมเนี่ยกดออดไปต้องหลายครั้งแล้วอืมถ้าอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเราจะมาเสียเที่ยวแล้วนะสิและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ร้านชูชิหนูชูชิสุดน่ารักอะตอมิกซามูไรและเหล่าลูกศิษย์ของเขาได้มาทานอาหารร้านนี้ครับในระหว่างนั้น อี ไอ อันได้พูดออกมาว่าบางทีเขาอาจจะออกไปกำจัดพวกมนุษย์ประหลาดก็ได้นะครับส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรก็พูดกลับคืนไปฉันก็กะว่าจะใช้ดาบของฉันทดสอบเขาซะหน่อยเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็แล้วกันส่วนทางด้านกระเทยซามูไรก็มีความรู้สึกแบบว่าดีใจสุดขีดเลยนะที่ได้มากินร้านชูชิสุดอร่อยร้านนี้แล้วก็พูดออกมาว่าดีใจจังฉันน่ะไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้มากินชูชิแบบนี้ซามูไรบูชิก็ตอบกลับคืนไปนี่เธอเลิกทำตัวแบบนั้นจะได้หรือเปล่าฉันละอายคนและเหตุการณ์ในระหว่างที่พวกเขากำลังกินชูชิอยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าชูชิที่พวกเขาต้องการจะกินมันถูกชายคนหนึ่งหยิบไปเสมอและพวกเขาก็เฝ้ามองชูชิชิ้นใหม่ที่จะมาแต่สุดท้ายแล้วชายคนนั้นก็หยิบไปอีกแม้แต่ตัวของอะตอมิกซามูไรตอนที่ตัวเองนั้นสั่งต้องการจะได้เมนูนี้แต่ผู้ชายคนนั้นก็หยิบไปอีกครั้งหนึ่งจนทำให้อะตอมิกซามูไรนั้นหัวเสียลุกขึ้นเพื่อจะไปเอาเรื่องชายคนนั้นส่วนทางด้านดีไออังก็รีบห้ามอาจารย์ของเขาอาจารย์ครับเขาเป็นแค่คนธรรมดานะครับอย่าเลยอย่าไปมีเรื่องเลยครับดูเหมือนว่าในตอนนี้อะตอมิกซามูไรแทบจะไม่สนใจคำพูดของลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรลุกขึ้นจากเก้าอี้ราวกับว่าจะมีเรื่องกับผู้ชายที่อยู่โต๊ะก่อนหน้าแต่เมื่ออะตอมิกซามูไรหันไปมองเขาก็ถึงกับนิ่งไปจะทำให้อะตอมิกซามูไรนั้นสนใจอะตอมิกซามูไรเดินไปหาชายผู้นั้นพร้อมกับมีคำพูดออกมาว่าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าฉันจะเจอนายที่นี่บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฉันมาที่นี่เพื่อเจอกับนาย ช่วยมาคุยกับฉันสักแป๊บหนึ่งได้ไหม จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับในตอนนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับในฉบับตัวเต็มผู้คำพูดของตัวละครพูดอะไรกันบ้างและบทคำพูดเหล่านี้จะเชื่อมไปสู่ตอนต่อไปหรือไม่เพื่อนๆก็อย่าลืมพูดคุยกันสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะ